เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับภูมิทัศน์โลกกันบ้างนะครับ สงครามของภาษีศุลกากรโดยสหรัฐเองยังคุกรุ่นในขณะเดียวกันต้นเดือนหน้าแล้วนะครับ กลุ่มประเทศ BRICS เองก็จะมีการประชุมกันที่ริโอเดจาเนโรนะครับ แล้วสิ่งนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรกันแน่ เรื่องของ de-dollarization มันจะเป็นไปตามแบบนั้นหรือไม่และอย่างไรนะครับ ติดตามกันในที่ช่วงของ Tariff War ครับ แขกรับเชิญประเด็นนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากท่านนี้เลยนะครับ นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ก็มีความวุ่นวายต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะศาลการค้าสหรัฐนะคะ ที่ศาลอุทธรณ์บอกว่าโอเค ปลดล็อกไปก่อน สามารถใช้มาตรการภาษีได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะมีการพิจารณาคดีครั้งหนึ่งอาจารย์ประเมินว่าหลังจากนั้นเองสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร จะสามารถเดินหน้าภาษีต่อได้ไหม หรือว่าจะต้องไปถึงฎีกา หรือต้องใช้มาตรการอื่นแทนในการขึ้นภาษีอาจารย์มองความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ถ้าหากว่าทรัมป์ชนะนะครับก็ไม่ต้องต่อฎีกา
อืม
นะครับแต่ถ้าทรัมป์แพ้ทรัมป์ก็เตรียมการจะเตรียมการตั้งแต่แรกแล้วจะขึ้นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
และโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ทรัมป์ชนะค่อนข้างจะสูงมากถ้าเราดูจากเรื่องขององค์ประกอบของคนที่เก้าคนเนี่ยเป็นของพวกเขาเนี่ยหกคนแต่จริงๆเป็นอยู่ที่แน่นอนในสามคนแต่ที่ออกมามักจะมาทางทรัมป์แต่
โอ้
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดทางด้านศาลรัฐธรรมนูญนะครับตกลงบอกว่าทรัมป์แพ้ทรัมป์ก็ยังไม่แพ้เขามีวิธีการในการหนึ่งคือใช้กฎหมายสามฉบับนะครับที่เขาเอามาใช้บ้างแล้วกฎหมายฉบับที่หนึ่งก็คือสองสามสอง สามศูนย์หนึ่งแต่มันคนละคนละกฎหมายนะครับอีกอันหนึ่งไม่เคยได้ใช้เท่าไหร่คือกฎหมายที่มีตั้งแต่หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สองสามแปดเพราะฉะนั้นพูดง่ายเขาสามารถที่จะใช้วิธีการอื่นก็คือใช้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยออกมาเพียงแต่ว่ามันซับซ้อนขึ้นเพราะว่าที่ซับซ้อนขึ้นอย่างบางรายการเนี่ยจะต้องให้ ยู เอส ที อาร์ เนี่ยครับเป็นผู้สอบเป็นผู้อะไรครับสอบสวนหรือบางเรื่องให้รัฐมนตรีพาณิชย์เป็นผู้เสนอซะก่อนแต่พวกนี้ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องทางเทคนิคและประการสุดท้ายถ้าหากว่าไม่ใช้พวกนี้เขายังมีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายโดยอาศัยเสียงข้างมากจากสภาล่างและสภาบนออกกฎหมายฉบับใหม่ทดแทนฉบับที่ถูกทางตั้งศาลบอกว่าโอเคใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นพูดง่ายเดินเดินหน้าต่อแน่นอนครับเรื่องสงครามการค้าครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับทีนี้เดี๋ยวต้นเดือนหน้าแล้วเนี่ย BRICS เขาก็จะมีการประชุมกันที่ริโอเดจาเนโรทีนี้ถามอาจารย์นิดนะครับว่าสหรัฐกับ BRICS เขามองกันและกันอย่างไรบ้างผมไปขอให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่าสหรัฐเขามอง BRICS ในท่าทีใดบ้างครับอาจารย์
ดีครับทีนี้ก่อนจะถึง BRICS ขอต่อนิดหนึ่งคือสงครามการค้าต่อเนี่ยมันมีเก้าสิบวันที่เขากำหนดไว้จะหมดวันที่เก้ากรกฎาคมแต่ไม่ต้องกลัวครับมีการต่อแน่เพราะตอนนี้เขามีบอกชัดอยู่ว่าประเทศอย่าง
อ่า อือฮึ
อี ยู เนี่ยคุยกันยากเหลือเกินเพราะใน
อ่า
อี ยู เขาคิดในใจผมไม่เชื่อคุณหรอกครับวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยรับรองครับมันไม่จบแล้วอย่างเก่งก็คือต้องต่อไปเพราะฉะนั้นพูดได้สงครามการค้ายังยืดอยู่นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึง BRICS BRICS นี่ตอนนี้มีกี่คนแล้วละมีเสียสิบเอ็ดประเทศ นะครับแล้วก็มีเก้าประเทศเป็น partner ร่วมยี่สิบประเทศ เพราะฉะนั้นถามว่าและอย่าลืมนะ BRICS มันก็แสดงความพลังตรงไหน อย่างเช่นคราวนี้จะประชุมเรื่อง inclusive ไม่ทิ้งไว้ข้างหลัง เรื่องของการร่วมมือของ Global South ซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดนะว่าเขากำลังบอกเลยว่าคุณกำลังเจอปัญหา เพราะจะมีความร่วมมือระหว่าง Global South นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอ่าเขาเรียกว่า Sustainable Development ซึ่งอันนี้ทั้งหมดนะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องว่า ประเทศต่างๆเหล่านี้มันลากไม้เหลือเกินทรัมป์เองขณะนี้เจอปัญหากำลังจะบอกว่าเฮ้ยจะเจรจายังไง เพราะว่ามันไม่มีทางเสร็จเพิ่งเสร็จไปแค่อังกฤษเท่านั้นเอง
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถึงกับบอกว่าเฮ้ยจะต้องใช้วิธีง่ายๆ universal tariff บอกมันเลยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทุกประเทศ อันนี้เห็นได้ชัดพร้อมถามเลยครับว่าเขาจะเล่นงาน BRICS ได้ไง สิ่งที่ทำก็คือว่าข้อแรกเขาเองนะอยู่ในข้อจำกัดนะว่าที่จะเล่นงาน BRICS อย่างเก่งก็มาขู่ขู่ประเทศต่างๆ ที่เป็นสมาชิก ว่าคุณน่ะถ้าเล่นงานเรื่องดอลลาร์เนี่ยผมจะเล่นงานคุณแล้วครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คงจะมีการขู่ แต่ขู่โดยภาพรวมเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ลำบาก เพราะทรัมป์เองนะฮะมันจะต้องขอความร่วมมือกับประเทศต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่เขาเจรจาทุกประเทศเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาบีบได้ เห็นไหมอย่างประเทศอย่างจีนบีบไปบีบมาในที่ต้องอ่อนโอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาคงจะเรียกว่ามีการขู่นะครับในเรื่องที่จะว่าให้จะเล่น
อืม
แต่คุณไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เขาต้องการที่จะบอกปกป้องบทบาทของดอลลาร์ แต่ด้านหนึ่งตัวเขาเองกำลังทำลายบทบาทของดอลลาร์อยู่แล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอันเนี้ยทำให้หลายต่อหลายประเทศเนี่ยกำลังที่จะหนีออกจากดอลลาร์เรื่องของการขายพันธบัตรก็ยากขึ้น
โอเค
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้บทบาทของ
ค่ะ
BRICS เนี่ยฮะที่จะเรียกว่าลดบทบาทของดอลลาร์ลงเนี่ยมันยิ่งสูงขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นปัญหาทางเทคนิคนะ เพราะว่า BRICS พยายามจะลดดอลลาร์ลง แต่มีคนบอกว่าจะสร้างเงินสกุลเดียวกัน ผมก็เคยคุยกับพวกเรา การสร้างดุลเงินสกุลเดียวกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าขั้นตอนแรกจะต้องมีลักษณะที่เขาเรียกว่าทำให้อัตราแลกเปลี่ยนของสมาชิกเป็นอัตราเดียวกัน ใช้ธนาคารกลางเดียวกันเป็นไปได้แต่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่
อืม
และอีกหน่อยมีผล ก็คือจะมีการใช้เงินของแต่ละประเทศนะครับในลักษณะที่เรียกว่าโอนเอ็นโอนซึ่งกันและกัน อันนี้ลดบทบาทดอลลาร์ลงสองอาจจะเรียกว่ามีการใช้กฎเกณฑ์อันหนึ่ง ขึ้นมาทดแทน สวิฟ สวิฟ ก็คือเครื่องมือที่อเมริกาใช้
อ่า
ใช้กฎเกณฑ์ของจีนก็ได้ของรัสเซียก็ได้ของประเทศอันนี้คืออันที่สองกับที่สามหลายประเทศกำลังใช้ดิจิทัล อ่าอ่าอ่าดอล digital currency
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้จะทำให้แต่ละประเทศเนี่ยลดเรื่องการใช้ดอลลาร์ลง กับอีกเรื่องหนึ่งโดยอัตโนมัติเลยครับว่าแต่ละคนแต่ละคนไม่ไว้ใจดอลลาร์แล้วนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการออกพันธบัตรเนี่ยยังขายได้ลำบากมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยจะสูงขึ้น มุดนี่เนี่ยมีการลดลงว่าเพราะในตัวมันเองทรัมป์ไม่ต้องทำอะไรครับตัวเขาเองก็จะเจอปัญหาเรื่องอะไรครับคนจะทิ้งดอลลาร์แต่ขณะนี้ดอลลาร์ทั้งทรัมป์เองก็อยากให้ดอลลาร์อ่อนตัวลงเหมือนกันอย่างที่
อืม
เราจะสังเกตดู
ค่ะ
มีการใช้ทวิภาคีบีบนะครับบอกให้คุณนะฮะเงินสูงเกินไปคือมีการพูดกันจะใช้ Plaza Accord แต่นั้นมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะ Plaza Accord สมัยนั้นอเมริกานี่เข้มแข็งมากบีบอยู่ สามสี่ ประเทศแต่ตอนนี้อาจจะใช้วิธีบีบอะไรว่าแล้วประเทศเรียกว่าอะไรครับทวิภาคีซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่นะพยายามจะส่งเสริมการค้าตัวเองนอกเหนือจากกลไกในด้านสงครามการค้ายังพยายามบีบให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวลงอันนี้เป็นตัวอีกอย่างหนึ่งหรือว่าบทบาทของดอลลาร์กับเรื่องของความเข้มแข็งดอลลาร์เนี่ยถูกกระทบเรียบร้อยไปแล้วครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์มองว่าจะส่งผลทำให้กระแส de-dollarization เนี่ยมีนัยยะสำคัญแค่ไหน คือยังเป็นสกุลเงินหลักของโลกแน่ๆ ในอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีไหม หรือว่ายังไงก็ตามพอสกุลอื่น ค่อยๆเทียบชั้นขึ้นมาจะทำให้เงินดอลลาร์ลดบทบาททั้งการค้าการลงทุนหรือว่าการ ทำการสำรองระหว่างประเทศเนี่ยค่ะอาจารย์
บทบาทดอลลาร์ลดลงแต่บทบาทของดอลลาร์เป็นอันดับหนึ่งของโลกยังมีต่อไป
อ๋อ
อธิบายเป็นรูปธรรมเงินสำรองระหว่างประเทศที่ใช้ดอลลาร์อยู่ตอนนี้ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผลที่จะเกิดขึ้นอาจจะทำให้พูดง่ายๆลดในตัวนี้ลงอาจจะต่ำกว่าห้าสิบแล้วค่อยๆลดลงแต่ยังสูงอยู่เพราะทุกวันนี้คุณสังเกตดูนะดอลลาร์เนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยูโรเนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเจ็ดจีนเนี่ยแค่ประมาณสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนึกภาพออกไหมครับแล้วก็ที่ไหนอันที่สองเรื่องของการค้าระหว่างประเทศก็ปรากฏว่าทางด้านของอะไรครับทางด้านของอเมริกาบทบาทตัวนี้ก็ตรงประมาณเท่าไหร่ครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์และยิ่งทางด้านด้านของการใช้เขาเรียก F foreign effect forex อเมริกาเนี่ย บทบาทค่อนข้างแปดถึงเก้าสิบคือเวลาเดินทางไปไหนเราก็จะแลกดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่กับอีกอันหนึ่งก็คือตัวเนี้ยจะค่อยๆลดลงที่จะมีการถือดอลลาร์ส่วนหนึ่งก็คือไปซื้อพันธบัตรตัวนี้ผมคิดว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างครับเพราะว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ผลตอบแทนขึ้นมาสูงในรอบยี่สิบกว่าปีแสดงว่าความไม่ไว้วางใจต่อบทบาทของอเมริกาส่งผลกระทบต่อเรื่องของอเมริกาและเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นก็คือยังไม่รู้ว่าเสถียรภาพทางการคลังที่เขากำลังจะออกเงินที่จะมีการสร้างหนี้สาธารณะไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เนี่ยอันตัวนี้ก็เอกเป็นตัวหนึ่งที่บั่นทอนเรื่องของความเชื่อมั่นที่นอกจากเรื่องสงครามการค้าที่มีต่อบทบาทของดอลลาร์และบทบาทของ ตัวพันธบัตรของดอลลาร์สิบปีสามสิบปีซึ่งอันนี้ผมบอกได้บทบาทดอลลาร์ใน สองสาม เรื่องนี้กำลังลดลงแต่อย่างไรก็ตามจะมาแทนที่อันดับหนึ่งดอลลาร์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดในสิบปีต่อไปเนี่ยมันคงจะเรียกว่าดอลลาร์ยังคงความเป็นอยู่แต่เพียงแต่ว่าบทบาทของพวกนี้ลดลงบทบาทของยูโรจะสูงขึ้นบทบาทของหยวนจะสูงขึ้นแล้วก็คริปโตเนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือจะมีสกุลต่างๆเหล่านี้นะครับขึ้นมามามีบทบาทแต่จะมีเงินสกุลประเภทแบบยูโรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะบอกได้ว่าบทบาทดอลลาร์ de-dollarization is in the process เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
อาจารย์ครับอีก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้าทางด้าน BRICS เองจะมีการประชุมกันนะครับประเด็นอะไรบ้างที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้พวกเราเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยคงไม่เหมือนการประชุม สิบหก ครั้งก่อนหน้านี้คงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะมอนิเตอร์อะไรครับ
คือพวกการรวมกลุ่มอันนี้เป็นการรวมกลุ่มเพื่อต่อต้าน จี เจ็ด นะครับแต่พูดนี่จริง จี เจ็ด ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีปัญหาเพราะอเมริกาสร้างปัญหากับ จี เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องกล่าวแล้วว่าการประชุมครั้งนี้มันมีความเข้มข้นเพราะว่าหนึ่งหนึ่งในองค์ประกอบของหกหัวข้อแต่ที่ที่ผมพูดถึงหัวข้อใหญ่เรื่อง inclusive เรื่องกับ global cooperation กับเรื่อง sustainable แต่หัวข้อเล็กๆหนึ่งในนั้นจะมีเรื่องของ investment นะครับกับเรื่องของการคงจะมีการมาคุยกันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจะสู้ยังไงกับเรื่องของสงครามการค้าอันที่สองที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ทรัมป์ถอนตัวออกทำยังไงจะเรื่องของ climate change อันนี้เป็นหัวข้อที่สองอันที่สามกำลังพูดกันในหลายอย่างบอกว่าทรัมป์นะกำลังทำลายเรื่องของสถาบันต่างๆนะครับแต่ตัวมันเองก็คือตัว W บางประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับบางอย่างของ ดับเบิลยู ที โอ นะครับเพราะว่าอย่างไม่แค่ทาง
ค่ะ
อี ยู ก็ไม่เห็นด้วยในบางส่วนเพราะฉะนั้นต้องการมีการ reform ปฏิรูปเพราะฉะนั้นหัวข้อที่สามจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า institutional reform ก็คือสถาบันกับอันที่สี่ก็คงจะมีเรื่องคิดมากเรื่อง เอ ไอ นะครับกับเรื่องที่ห้าก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนิดนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพราะทรัมป์ถอนตัวออกมาจากองค์การเขาเรียกว่าอนามัยโลกเพราะฉะนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องของเขาเรียก health cooperation
ค่ะ
เพราะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะกล่าวได้นะฮะว่าเป็นองค์ประกอบนะครับในห้าหัวข้อของนั่นทุกหัวข้อกำลังเป็นเรื่องร้อนที่เกี่ยวข้องกับบทบาทของทรัมป์ที่มีต่อแต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อครับเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้พูดถึงแต่เราพอจะรู้ก็คือจะลดบทบาทของดอลลาร์ลงนะครับอันนี้ก็คงลึกๆพูดกันมาหลายรอบแล้วนะครับและก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินมาตรการอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือเพื่อที่จะสร้างบทบาทของ Global South ในการต่อสู้กับเรื่องของอะไรครับการเรียกว่าเฮชิโมนีนะครับลัทธิความเป็นใหญ่ของอเมริกาครับ
อ๋อ
อืมค่ะอาจารย์คะเพิ่งมีเหตุการณ์ล่าสุดก็คือกรณีที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านนะคะแล้วก็อิสราเอลเองเนี่ยก็ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วนะคะราคาน้ำมันดีดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะทองก็ขึ้นหุ้นก็ร่วงนะคะอาจารย์มองว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามบานปลายมากน้อยแค่ไหนจะกดดันภาพของเศรษฐกิจการลงทุนยังไงบ้างไหมคะ
อันแรกนะครับเป็นเรื่องจริงอันที่สองเป็นเรื่องขู่ที่อเมริกามีการถอนออกคนออกมาจากอิรักไปอะไรต่างเพื่อที่จะทำให้การขู่ดูเป็นจริงมากขึ้นเพราะว่าอิหร่านไม่ยอมที่จะเรียกว่าอะไรข้อตกลงที่อเมริกาบอกผมจะเข้ามาสู่หกฝ่ายนะครับที่เขาถอนตัวออกนะแต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องไม่ enrich uranium enrich uranium ก็คือสามารถที่จะเรียกว่าทำให้ยูเรเนียมเนี่ยมาถึงระดับหนึ่งคือหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถแปลงมาเป็น ระเบิดปรมาณูได้ทางด้านของอิหร่านบอกโอเคผมจะไม่ enrich นะครับในลักษณะที่สร้างปรมาณูแต่ผมต้องมี enrich อเมริกาบอก no เพราะว่าถ้าคุณ enrich มันเกิดเพราะฉะนั้นพอ no ปั๊บเนี่ยทางด้านอเมริกาบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมไม่รู้จะทำไงครับนั่นก็หมายคือการการที่จะเล่นงานเพราะมีทางเป็นไปได้ก็คือถือโอกาสตอนนี้นะครับบีบให้ดูที่เป็นจริงมากเหลือเกินเพราะว่าอิหร่านทางด้านอิสราเอลทำนะมีโอกาสที่จะบุกและอยากจะบุกมาตั้งนานแล้วอเมริกาก็เริ่มที่จะถอนก็ว่าคนออกมาจากอิรักเพื่อเตรียมการให้มันอาจจะเปิดทางแต่เอาจริงๆคือบีบต่อแต่ขณะเดียวกันถ้าบีบไปแล้วไม่ได้ผล ผมก็เชื่อว่าภายใต้ สถานการณ์ซึ่งมีความได้เปรียบของอิสราเอลกับบทบาทของทรัมป์ต่อเนี่ยมันมีความเรียบเป็นได้ที่จะมีการเล่นงานเขาเรียกว่าอะไรครับเอาพวกที่เกี่ยวข้องกับ facility ทางด้านปรมาณูของทางด้านของอิหร่านเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้นี้มันมีมากขึ้นสูงมากขึ้นแต่ขณะนี้อย่าเพิ่งไปบอกโจมตีแต่อย่างน้อยที่สุดเป็นขั้นตอนว่าถือโอกาสที่เล่นให้มันเหมือนจริงด้วยการมีการถอนกำลังมีอะไรต่างแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าถึงจุดหนึ่งนะครับจะต้องมีการเล่นงานเพราะทั้งอิสราเอลทั้งอเมริกามองว่าการที่มีปรมาณูของอะไรครับของอิหร่านเนี่ย จะเป็นส่วนที่กระทบกับเรื่องดุลอำนาจและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง existential threat ก็คือภยันตรายที่อิสราเอลมองว่าเป็นอิสราเอลต่อความอยู่รอดของเขาซึ่งตอนนี้ดุลอำนาจแห่งอำนาจเนี่ยมาทางด้านอิสราเอลหลังจากที่หนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเป็นช่วงโอกาสที่ได้ทรัมป์มาอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดตัวเรียกว่าเล่นงานประดูอาจารย์ไม่ปฏิเสธมีความเป็นไปได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วครับเพียงแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือครึ่งหนึ่งเป็นการขู่ให้เสมือนจริงเอาทุกอย่างเพื่อให้เข้ามาที่โต๊ะเจรจายอมที่จะไม่มีการเอลิชกับอันที่สองถ้าไม่ยอมจริงๆจะไม่แปลกใจเลยอาจจะมีการเอาจริงครับ
ค่ะแต่แต่อเมริกาเขาปฏิเสธแล้วนะคะเขาบอกไม่ได้อยู่เบื้องหลังการโจมตีของอิสราเอลที่โจมตีอิหร่านนะคะอาจารย์เชื่อได้ไหมคะ
เออคือกันเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในเบื้องหลังของอันนี้แต่หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามเขา
อืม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 
อันนี้มีสองเรื่องเพราะเรื่องหนึ่งก็คือเล่นเล่นละครด้านหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเขาร่วมมือกันปั๊บเนี่ยแหละมันจะทำให้เกิดประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ที่เขามีต่อซาอุดิอาระเบียต่อหลายต่อหลายประเทศเพราะด้านหนึ่งก็คือปิดตาไว้อีกด้านก็คือเองก็ทำไปนะในขณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเล่นสองแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าทางทางอเมริกาเนี่ยกำลังมองอิหร่านในลักษณะที่เขาเรียกว่าอยากจะต้องถือโอกาสในตอนช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้ามีการเล่นงานทางด้านปรมาณูอิหร่านจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าหากไม่มีอเมริกาช่วยเหลือเพราะว่าปรมาณูของอิหร่านเนี่ยเก็บอยู่หลายที่และมันลึกเหลือเกินจะต้องมีเทคโนโลยีระดับสูงมากซึ่งทางทางอิสราเอลยังไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ไปได้ถึงตรงนี้ก็คือต้องได้ความร่วมมือและยิ่งกว่านั้นเรื่องของโลจิสติกเพราะอิหร่านเองก็สามารถที่จะมีพลังในการเล่นอยู่หลายหลาย
อืม ค่ะ
หลายจุดเหลือกันแม้ว่าจะมีความเสียเปรียบทางด้านอิสราเอลเพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีการเล่นงานทางด้านของ facility ปรมาณูโดยไม่มีอเมริกาช่วยเหลือนะแต่ขณะนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเล่นงานอันนี้อเมริกาก็ทำหน้าที่เล่นละครสองบทบทหนึ่งก็คืออะไรครับปิดหูปิดตาอีกด้านหนึ่งก็บอกใครต่อใครผมไม่เกี่ยวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นละครทางการเมืองครับ
ค่ะและอาจารย์มองว่ามันจะไม่ได้ลุกลามบานปลายไปถึงสงครามโลกครั้งที่สามไหมคะหรือมีความเป็นไปได้เพราะอาจารย์บอกว่ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ที่อาจจะเป็นจริงอะค่ะ
เป็นไปยากมากครับอาจารย์ไม่อยากว่าเป็นไปได้เพราะว่าเวลาจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันเกิดขึ้นนะอเมริกาลบกับรัสเซียลบกับจีนมันจะลบกันยังไงรัสเซียตอนนี้ก็มีความได้เปรียบอยู่ในยูเครนจีนเองนะครับก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่อยากจะทำสงครามอเมริกาเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่อยากจะทำสงครามเพราะฉะนั้นในเรื่องของนี้สังเกตดูอย่าลืมนะขนาดเดียวกันที่อเมริกากำลังเล่นงานอิหร่านเนี่ยซึ่งเป็นพันธมิตรกับรัสเซียรัสเซียยังอยู่ในฐานะลำบากพอสมควรเลยว่าจะทำยังไง นึกว่าบอกไหมครับเพราะฉะนั้นขามเลยครับสงครามโลกจะเกิดเหมือนกับที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังเรื่องของสงครามยูเครนที่มีใครก็บอกอาจารย์บอกไปยังไปไม่ถึงนะครับกับอีกเรื่องนึงเรื่องเรื่องของปีที่แล้วที่บอกมันไปไม่ถึงเพราะว่าการที่จะเล่นสงครามโลกแหละสามประเทศนี้ต้องเกี่ยวเพราะผลประโยชน์ที่จะทำให้เกิดเกี่ยวนั้นหมายความว่าทั้งสองสองสามประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ คิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรืออีกอันหนึ่งเหมือนสงครามโลกที่สองประเทศใดประเทศหนึ่งเชื่อว่าชนะอีกประเทศหนึ่งซึ่งขณะนี้ทั้งสองสถานการณ์ยังเป็นไปไม่ได้ครับและแอฟริกาและทางด้านของตะวันออกกลางเป็นเรื่อง vital interest สำหรับทางด้านอิสราเอลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับอันที่สองเป็นเรื่องเขาเรียกว่า vital interest สำหรับตะวันตกคือไม่ใช่อเมริกาเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เป็น vital interest ของแอฟริกาของจีนกับทางด้านของรัสเซียเพราะแค่นี้ที่จะบอกเลยว่าทำไมถึงนะกับขณะนี้ปล่อยให้ทางด้านอิสราเอลสามารถเล่นงานหนักในขณะที่จีนกับทางรัสเซียอยู่ในฐานะที่นะครับไม่เห็นด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกเกิดจากจุดนี้ขณะนี้ยังไปไม่ถึงนะครับแล้วค่อยถ้ามันมี development ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นค่อยมาวิเคราะห์เป็นทีละเรื่องครับแต่ณ development ตรงนี้ยังไปไม่ถึงครับ
ค่ะ
ชัดเจนมากอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะ อาจารย์ก็มาถูกจังหวะพอดีนะคะ
อ่า
นอกจากคุยเรื่อง BRICS ที่เราเห็นชัดแล้วนะคะว่าโอเคเราก็อาจจะได้เห็นการยืดเวลาการต่ออายุของมาตรการที่เขากำลังจะใช้ในการเจรจาต่อรองของตัว reciprocal tariff จากวันที่ เก้า กรกฎาคมออกไปก่อนนะคะ แล้วก็อเมริกาก็อาจจะขู่ทางด้านของ BRICS ว่าอย่ามาเล่นงานดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตาม BRICS เองก็ไม่สามารถใช้สกุลเดียวกันได้นะคะ ท้ายที่สุดก็ดอลลาร์น่าจะลดบทบาทลงแต่ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะมีสกุลอื่นที่เป็นสกุลท้องถิ่นเข้ามาแทนบ้าง
อืม
มีตัว digital currency เข้ามาแทนบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของอิสราเอลกับอิหร่านอาจารย์บอกว่ามันก็ไป ห้าสิบห้าสิบ เนาะมันอาจจะรุนแรงก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไม่ถึงสงครามโลกครั้งที่สาม หรืออาจจะเป็นแค่การขู่หรือว่าเป็นแค่การส่งสัญญาณบางอย่างก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ตลาดตอบรับเชิงลบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในฝั่งของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ เช้านี้ก็ลงไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นออสเตรเลีย ส่วนราคาน้ำมันเองนะคะ ดีดขึ้นมาแรงทีเดียวนะคะ กว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายปัจจุบันตัวน้ำมันดิบเบรนท์ เจ็ดสิบสี่ เหรียญหกสิบสี่
อืม
เซนต์นะคะ ตัว ดับเบิลยู ที ไอ เจ็ดสิบสาม เหรียญห้าสิบเก้า เซนต์ อ๋อ ตอนนี้ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่ใช่แค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้เดี๋ยวตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะพี่วิทย์
โอ้ยสองสัปดาห์ที่แล้วนี่จำได้น้ำมันยังต่ำกว่าหกสิบอยู่เลยนะฮะตอนนั้นตอนนั้นเราคิดว่าเป็นขาลงละอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สามชอบคำพูดคนคนหนึ่งมากคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อืม ตอนนี้ขึ้นมา ค่ะ อืม
หลังจากที่เขาเห็นระเบิดที่ฮิโรชิมานางาซากิมีคนบอกว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะใช้อาวุธอะไรกันแกตอบว่าผมตอบไม่ได้ ว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะใช้อะไรแต่รู้ว่าสงครามโลกครั้งที่สี่ เราจะใช้ก้อนหินแล้วก็ท่อนไม้มาทุบกันแสดงว่าทั้งโลกจะไม่เหลือเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็การคุกคามมาด้วยนิวเคลียร์ถ้าพูดถึงนิวเคลียร์ครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปหกสิบสามปีแล้วนะครับ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองครับตอนที่ สหภาพโซเวียตนิกิตาครุชชอฟเนี่ยมาตั้งฐานในการยิงจรวดเนี่ยนะครับไป หันหน้าไปทางสหรัฐอเมริกาตอนนั้นโลกตึงเครียดอยู่ประมาณเกือบหนึ่งเดือนกว่าที่จะเจรจาได้และหลังจากนั้นโลกเองก็รู้ว่าแค่ขู่โลกนี้ฟรีซหมดเลยนะครับที่เห็นราคาหุ้นเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าขู่กันแบบนั้นจริงๆเนี่ยไม่เหลือครับ
อืม ค่ะ
เละแน่ๆนะฮะ
อืม
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ